น้ำหมักมะเฟืองนะครับป้องกันโรคหวัดสำหรับเป็ดไก่หรือสัตว์ปีกทั่วไปที่เราเลี้ยงอยู่ยังช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารของพวกสัตว์ปีกต่างๆทำให้สามารถย่อยอาหารได้ดีขึ้นแล้วก็เวลาเขาขับถ่ายมูลออกมาเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับมะเฟืองที่เราเตรียมมาแล้วใช้มือบีบหรือกำให้มะเฟืองเนี่ยแตกเติมน้ำตาลทรายแดงสามขีดเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปด้วยแล้วเราก็ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราปิดฝาก็ไม่จำเป็นต้องปิดสนิทปิดเพื่อป้องกันแมลงเฉยๆใช้เวลาหมักอยู่เจ็ดวันนะครับเราก็สามารถที่จะคั้นเอาส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็เก็บไว้ใช้งานได้นี่นะครับคือน้ำหมักมะเฟืองเราสามารถนำไปคลุกกับอาหารที่เราให้เป็ดให้ไก่เป็นประจำเพื่อใช้ในการป้องกันโรคเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์เลี้ยงของเราจะได้ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนเรื่องค่ายาและก็ค่าวัคซีนต่างๆได้เป็นอย่างดีเทคนิคการทำน้ำหมักมะเฟืองเพื่อเลี้ยงเป็ดไก่เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรการทำน้ำหมักมะเฟืองสำหรับการเลี้ยงเป็ดไก่นะครับ มะเฟืองเนี่ยจะมีวิตามินซีและก็เกลือแร่ต่างๆค่อนข้างที่จะสูงจึงนำมาทำเป็นน้ำหมักเพื่อที่จะเลี้ยงเป็ดไก่เนื่องจากว่าเป็ดไก่เนี่ยหรือสัตว์ปีกทั่วไปนะครับจะมีความเร็วมีความอ่อนไหวต่อเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทำให้เกิดโรคได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นพวกโรคหวัดโรคตาบวมโรคอะไรต่างๆรวมไปถึงเรื่องของพยาธิด้วยเราก็เลยคิดค้นเรื่องของการทำน้ำหมักเพื่อให้สัตว์เลี้ยงเหล่านี้นะครับสัตว์ปีกเหล่านี้เนี่ยมีความต้านทานโรคได้ดีขึ้นนะครับเราก็เลยมาทำเป็นน้ำหมักมะเฟืองในวันนี้ประโยชน์ของน้ำหมักมะเฟืองนะครับจะช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคหวัดสำหรับเป็ดไก่หรือสัตว์ปีกทั่วไปที่เราเลี้ยงอยู่ป้องกันโรคตาบวมช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายช่วยในเรื่องของการขับถ่ายพยาธิและช่วยในเรื่องของการสร้างโครงสร้างในเรื่องกระดูกด้วยนอกจากนี้นะครับยังช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารของพวกสัตว์ปีกต่างๆทำให้สามารถย่อยอาหารได้ดีขึ้นแล้วก็เวลาเขาขับถ่ายมูลออกมาเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับรวมไปถึงเป็นการประหยัดต้นทุนลดเรื่องของการใช้วัคซีนใช้ยาต่างๆนะครับในการรักษาโรคให้กับสัตว์เลี้ยงของเราด้วยตัวนี้ถือว่าเป็นสารอินทรีย์ที่ทำง่ายสามารถใช้ได้ผลค่อนข้างที่จะดี สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับเราต้องมีวัตถุดิบนะครับก็คือมะเฟืองจะเป็นมะเฟืองเปรี้ยวหรือหวานก็ได้นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างที่มีลักษณะที่แก่ไปถึงสุกยังไม่เน่าตัวนี้เราเตรียมมาสามกิโลแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงเราจะใช้ในอัตราส่วนสามขีดแล้วก็จะมีหัวเชื้อจุลินทรีย์แล้วก็จะมีถังหมักพร้อมฝาปิดสำหรับตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับถ้าเกิดเราไม่มีเราไม่ใส่ก็ได้หรือถ้าเกิดมีเป็นจุลินทรีย์อย่างอื่นเราก็สามารถใช้เป็นจุลินทรีย์อย่างอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์จาวปวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกัน สำหรับวิธีการทำนะครับมะเฟืองที่เราเตรียมมาแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องล้างตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้มือมือบีบหรือกำให้มะเฟืองเนี่ยแตกเราไม่จำเป็นต้องหั่นอันนี้เราเตรียมมะเฟืองก่อน หลังจากที่เราเตรียมมะเฟืองเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำตาลทรายแดงย้ำอัตราส่วนอีกทีนะครับมะเฟืองสามกิโลน้ำตาลทรายแดงสามขีดนะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันในขณะที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเราจะเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปด้วยตัวนี้เราจะเติมหนึ่งร้อยซีซีถ้าเกิดมีเยอะก็สามารถที่จะใส่เยอะได้นะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะครับเราก็จะปิดฝาแล้วก็ถือว่าเป็นการเสร็จวิธีการทำ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นกระบวนการของการหมักเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราปิดฝาก็ไม่จำเป็นต้องปิดสนิทนะครับเราปิดเพื่อป้องกันแมลงเฉยๆเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มอากาศสามารถที่จะถ่ายเทได้ดีเป็นอุณหภูมิปกติน้ำหมักตัวนี้เราจะใช้เวลาหมักอยู่เจ็ดวันนะครับเราก็สามารถที่จะคั้นเอาส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็เก็บไว้ใช้งานได้ สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับหลังจากที่เราคั้นเอาน้ำแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บใส่ขวดไว้นะครับไปแบ่งไปใช้งานก็คือเวลาใช้งานเนี่ยเราจะผสมน้ำให้เป็ดให้ไก่กินหรือจะนำไปผสมน้ำแล้วก็คลุกอาหารให้เป็ดไก่กินก็คือเราจะใช้ในอัตราส่วนน้ำหมักมะเฟือง ยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับโดยปกติแล้วนะครับเราสามารถให้ได้ทุกวันสำหรับวิธีการให้อาหารก็คือเราสามารถนำไปคลุกกับอาหารที่เราให้เป็ดให้ไก่เป็นประจำเราสามารถให้ได้ทุกวันส่วนในเรื่องของการผสมกับน้ำนะครับเราก็จะผสมกับน้ำกับที่ให้น้ำไก่ผสมไว้เลยในอัตราส่วน ยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตร ครับน้ำหมักมะเฟืองเนี่ยมันเป็นน้ำหมักที่มีวิตามินซีสูงนะครับเราจะอาศัยตัวประโยชน์ของวิตามินซีตัวนี้เราสามารถเก็บไว้ใช้งานได้ไม่เกินสามเดือนแล้วก็ข้อควรระวังในการเก็บอย่าให้โดนแสงแดดถ้าโดนแสงแดดวิตามินซีจะลดลงเร็วมากน้ำหมักมะเฟืองเนี่ยเราสามารถที่จะให้สัตว์เลี้ยงอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกวัวควายเราก็สามารถที่จะผสมน้ำให้วัวให้ควายกินได้นะครับเนื่องจากน้ำหมักมะเฟืองนี้นะครับเป็นน้ำหมักที่อุดมไปด้วยเกลือแร่และก็วิตามินซีจะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นอันตรายต่อผู้ใช้เองนะครับ นี่นะครับคือน้ำหมักมะเฟืองพร้อมที่จะใช้งานแล้วลักษณะมีน้ำเป็นสีเหลืองมีกลิ่นเนี่ยคล้ายๆกับกลิ่นน้ำหมักที่เป็นเราหมักผลไม้สามารถที่จะใช้ในการเลี้ยงสัตว์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่ตัวนี้เราจะสามารถที่จะผสมกับน้ำเพื่อที่จะให้เป็ดให้ไก่กินได้นะครับตัวนี้ถ้าอัตราส่วนในการผสมกับน้ำเพื่อที่จะให้เป็ดให้ไก่กินเราจะใช้ในอัตราส่วน ยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรหรือถ้าเกิดเราจะให้พร้อมกับอาหารนะครับอย่างที่สวนเนี่ยเราจะใช้ลำเป็นอาหารของไก่เป็นอาหารเลี้ยงไก่นะครับเราก็สามารถที่จะผสมไปกับลำได้เลยนะครับซึ่งเราจะใช้ครั้งละสิบซีซีต่อลำหนึ่งกระแป๋งตัวนี้เราก็ สามารถใช้ช้อนตักได้เลยนะครับหลังจากที่เราตักแล้วนะครับเราก็ใช้มือเนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็สามารถที่จะไปให้อาหารไก่ได้เลย
เสียงครับ
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านมีมะเฟืองแล้วก็ท่านเลี้ยงสัตว์ทำอาชีพเกษตรกรเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายท่านสามารถที่จะเก็บเอามะเฟืองโดยปกติแล้วถ้าเราปลูกมะเฟืองเนี่ยเราก็บริโภคไม่หมดนะครับเพราะว่ามะเฟืองเนี่ยจะเป็นผลไม้ที่ดกมากบางทีก็มีการหล่นทิ้งเสียเปล่าไปเฉยๆเรานำมาทำเป็นน้ำหมักมะเฟืองเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์การทำปศุสัตว์ต่างๆเพื่อใช้ในการป้องกันโรคเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์เลี้ยงของเราจะได้ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนเรื่องค่ายาและก็ค่าวัคซีนต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งวิธีการทำก็ง่ายใช้เวลาหมักก็ไม่นานและก็มีความปลอดภัยสูงตัวนี้มีความปลอดภัยเพราะว่าเป็นวัสดุที่นำมาจากธรรมชาตินะครับเทคนิคการทำน้ำหมักมะเฟืองเพื่อเลี้ยงเป็ดไก่เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ